เช้าสดใส ขณะลินินเดินอยู่ในซอยเล็กๆ กลางกรุงลอนดอนเพื่อไปเรียนภาษา โจรคนหนึ่งปั่นจักรยานมาวิ่งราวกระเป๋า ระหว่างที่เธอยืนเก้ๆกังๆ ไม่รู้จะทำอย่างไร มีชายสวมหมวกกับแว่นดำขี่จักรยานมาจอดเทียบ หญิงสาวคิดว่าเขาเป็นคนต่างชาติ ส่งภาษาอังกฤษขอความช่วยเหลือว่าถูกกระชากกระเป๋า ชายคนนั้นชี้ให้เธอไปนั่งซ้อนท้าย เธอทำตามและด้วยความตกใจทำให้เธอไม่ทันสังเกตว่าชายคนนี้คือชายสวมแว่นดำนั่นเอง เขาพาเธอไล่ตามโจรไปยังซอยลัด ดักหน้าโจรไว้ต่อสู้กับมันเอากระเป๋าของเธอมาคืนจนได้ ครั้นชายคนนั้นส่งเธอลงตรงที่ปลอดภัย เธอขอบคุณเขาเป็นภาษาอังกฤษ เขาตอบกลับมาเป็นภาษาไทยว่าไม่ต้อง เธอจึงได้รู้ว่าเขาเป็นคนไทย แต่ยังไม่ทันจะว่าอะไร ชายคนนั้นพุ่งจักรยานออกไปไม่สนใจอะไรเธออีก ลินินเพิ่งตระหนักว่าเขาคือชายสวมแว่นดำที่เจอในร้านอาหารหรูเมื่อคืนนั่นเอง วันต่อมา ทินภัทรกำลังกินมื้อเช้าอยู่ในห้องพัก อรนุชที่นั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม กินแซนด์วิชไปพลางอ่านข่าวของลินินจากในมือถือไปด้วย อ่านเสร็จก็เล่าให้พี่ชายฟัง ที่แท้ลินินก็มาเรียนภาษาที่นี่ช่างน่ารักดีจริงๆ เขากลับบอกว่ารักดีกับอยากได้ใคร่ดีไม่เหมือนกัน ผู้หญิงบางคนไม่ใช่แค่สร้างเสน่ห์จากความสวย แต่สร้างภาพดูดีด้วยเพื่อสนองความอยากได้ใคร่มีให้สมหวังง่ายขึ้น พี่ทินไม่ชอบเขา เปล่า พี่ไปก่อน เจอกันตอนเย็น ทินภัทรว่าแล้วคว้าหนังสือจะไป อรนุชเห็นเขานอนจามทั้งคืน หันไปคว้าหน้ากากอนามัยมาให้เขาสวมกันไว้ก่อน ทางฝ่ายลินินเรียนภาษาเสร็จเดินออกมาหน้าตึก หวนนึกถึงเรื่องที่คุยกับเทวีก่อนหน้าจะเดินทางมาเรียนภาษาที่นี่ เทวียังพยายามเชียร์เสี่ยบัณฑูรว่าที่ยอมทุ่มให้ลินินขนาดนี้ เพราะชอบเธอมาก ลินินจะตกลงปรงใจกับใคร ต้องด้วยความรักไม่ใช่แค่ชอบ เทวีสมมุติว่าถ้าเขามาบอกรัก เธอจะยอมไหม เธอตั้งข้อแม้ หากเขายอมหย่าเมีย และมาขอเธอแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราว บางทีเธออาจจะสนใจก็ได้ แล้วหยิบซองเงินยื่นให้เทวี 100,000 บาทตอบแทนน้ำใจน้าเทวีที่ช่วยลินินออกมาจากการโดนย่ำยีหยามเหยียด ขอบใจมาก น้าจะเอาไปเก็บสะสมไว้ซื้อแหวนเพชรให้ลูกชายไปขอหมั้นผู้หญิง ผู้หญิงที่ไหนคะ เทวีเล่าว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวโง่ๆของแม่เลี้ยงที่เชียงใหม่มาหลงรักลูกชายของตน พยายามมาขอให้รีบหมั้นกลัวจะมีใครมาแย่งลูกของตนไป ลินินสงสัยทำไมต้องกลัวด้วย เทวีคุยโม้ว่าตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นไปเรียนอยู่ลอนดอน ลูกชายของตนก็เลยว่าง ที่สำคัญเขาหล่อมากๆ หล่อแบบเลือกได้ ถ้าลินินเจอคนที่รักแล้วกล้าบอกรักเขา แต่เขาไม่รักตอบลินิน ต้องเสียใจมากๆ ลินินจะไปเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปค่ะ ลินินจะไม่เสียใจในสิ่งที่ทำลงไปค่ะ อย่างน้อยชีวิตนี้ไม่มีใครรักลินิน แต่ลินินก็ยังได้พบเจอคนที่ลินินรัก ไม่เสียใจที่หน้าไม่อายไปบอกรักเขา เสียงดีดกระดิ่งของจักรยานปลุกให้ลินินตื่นจากภวังค์มองไปรอบๆถึงกับมึนตึบเพราะหลงทางไม่รู้ว่าเดินใจลอยมาถึงตรงนี้ได้ยังไง พยายามมองหาป้ายบอกทางก็ไม่เห็นสักป้าย ก็เลยลองหาใน Google มัวแต่ก้มหน้าดูมือถือไม่ทันมองทาง เธอชนกับธินภัทรที่สวมหน้ากากอนามัยปั่นจักรยานมาตามถนน ทั้งที่เขาร้องเตือนเป็นภาษาอังกฤษแล้วว่าให้ระวัง เขาไม่เป็นอะไรแต่เธอล้มก้นจ้ำเบ้า มือถือกระเด็น เขารีบเข้ามาดูแล ครั้นเห็นอีกฝ่ายชัดๆ ลินินดีใจมาก มั่นใจว่าเป็นชายสวมหน้ากากที่มาช่วยเธอหนีจากออเรนจ์คาเฟ่ คุณนั่นเอง ธินภัทรทำตีเนียนว่าตนเองไม่ใช่คนไทย พูดกับเธอด้วยภาษาอังกฤษ ลินินผิดหวังมาก ตั้งสติได้บอกเขาว่าตนเองหลงทางหวังจะให้เขาช่วย เขากลับพยักหน้าทำท่าจะปั่นจักรยานต่อ เธอวิ่งไปขวางหน้าขอร้องเขาเป็นภาษาอังกฤษให้ช่วยบอกหน่อยว่าจะไปถนนเคนซิงตันยังไง เขากำลังจะไปหาเพื่อนที่นั่นพอดี ชี้ให้เธอไปนั่งซ้อนท้าย ไม่นานนักธินภัทรขี่จักรยานมาจอดริมถนนแห่งหนึ่ง แล้วชี้ให้ดูป้ายถนนเคนซิงตัน หญิงสาวลงจากรถยังไม่ทันจะขอบคุณ เขาปั่นจักรยานออกไปเสียก่อน เธอตะโกนด่าไล่หลัง ไอ้บ้าเนี่ยกวนประสาท ลินินด่าไม่ทันขาดคำ ธินภัทรเบรกรถทันหันมาด่ากลับ You black woman วันหลังอย่าเที่ยวไปด่าใครภาษาไทยสุ่มสี่สุ่มห้าจำไว้ ด่าเสร็จ ธินภัทรปั่นจักรยานต่อ ลินินตระหนักในทันทีว่าเขาคือชายสวมหน้ากากกันฝุ่นพิษที่ออเรนจ์คาเฟ่ จบคอร์สเรียนภาษา ลินินเรียนอย่างอื่นต่อ ทั้งลงคอร์สเป็นเรื่องเป็นราวและเรียนด้วยตนเองทางเน็ต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเต้นรำหรือเต้นเพื่อออกกำลังกาย การจัดโต๊ะอาหาร การใช้ช้อนส้อมสำหรับการกินอาหารแบบฝรั่ง ทุกอย่างที่เธอเรียนรู้มีเป้าหมายเพื่อลบคำดูถูกและเย้ยหยันของธัญญา ดารณี และพัชชา อีกทั้งยังตั้งใจ อีกทั้งยังตั้งใจมั่นจะกลับไปหักปีกหงส์ของพวกนั้นเพื่อแก้แค้น เธอไม่เข้าใจตนเองเหมือนกัน ระหว่างที่คิดแค้นธัญญากับพวกๆอยู่มีภาพชายสวมแว่นดำที่มาช่วยจัดการกับโจรเอากระเป๋าคืนให้ผุดขึ้นมาในหัว สักพักภาพชายสวมหน้ากากอนามัยปั่นจักรยานไปส่งที่เคนซิงตันผุดตามขึ้นมา เธอคิดว่าเป็นคนละคนกัน ด่าลั่นราวกับทั้งคู่มาอยู่ตรงหน้า ไอ้บ้าทั้งสองคน ช่วงวันหยุดยาว ธินภัทรและอรนุชเดินทางกลับเมืองไทย พร้อมของฝากแม่และปรางทิพย์เต็มกระเป๋า โดยไม่รู้เลยว่าลินินกลับมาเมืองไทยเช่นกัน ลินินเข็นรถใส่กระเป๋าเดินทางออกมาทางประตูทางออกของสนามบินสุวรรณภูมิเมี่ยงเมี่ยงมองมอง เจอแม็กกับเสี่ยบรรทูลกำลังฮึดฮัดใส่กัน เพราะต้องการมาชิงตัวเธอไปส่งบ้าน เธอรีบเข็นรถหลบด้วยใบหน้ากระหยิ่มใจที่มีชายหนุ่มแย่งกันมารับ แต่เธอไม่เลือกไปกับใครสักคน ตัดสินใจไปที่เคาน์เตอร์รถลิมูซีนเช่าของสนามบินให้ไปส่งบ้าน จ่ายเงินค่ารถเสร็จ เธอโทรบอกทั้งแม็กและเสี่ยบรรทูลว่าไม่ต้องรอรับ เธอกลับเองแล้ว ทั้งคู่ต่างผิดหวังและเซ็งจัดก่อนจะเมินหน้ากันไปคนละทาง วางสายจากสองหนุ่มลินินเข็นรถใส่กระเป๋าเดินทางไปยังรถลิมูซีน แต่กระเป๋าสูงท่วมหัวทำให้ไม่เห็นทาง คนขับรถลิมูซีนเดินมาจะเข็นรถ เข็นให้ เธอ ดันรถเข็นไปให้เขา แต่รถเสียหลักไปชนกับรถเข็นใส่กระเป๋าเดินทางของธินภัทรกับอรนุช กระเป๋าทั้งหมดกระเด็นไปคนละทิศคนละทาง ลินินรีบยกมือไหว้ขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อรนุชยิ้มหวานให้ ขอบคุณมากค่ะ คือกระเป๋ามันสูงบังสายตาค่ะ ลินินว่าแล้วหันไปทางธินภัทรที่สวมแว่นดำ ถึงกับทำอะไรไม่ถูกจำได้ว่าเขาเป็นคนช่วยเธอเอากระเป๋าคืนจากโจรที่ลอนดอนอ้าปากจะทักแต่เขาทำเมินไม่สนใจ หยิบกระเป๋าตนเองเดินลิ่วไปเลย อรนุชงงกับท่าทางของพี่ชายไม่แพ้ลินิน คนขับรถรีบเข้ามาช่วยเก็บกระเป๋าให้ลินิน อรนุชคว้ากระเป๋าตนเองได้ก็ส่งยิ้มให้อีกฝ่ายแล้วเดินตามพี่ชายจนทัน ปรางทิพย์ซึ่งรอรับอยู่อีกมุมหนึ่งรีบเข้ามาหา ธินภัทรเข้าไปโอบกอดทักทายเป็นจังหวะเดียวกับลินินหันไปพอดี มองงงๆตลกใครเป็นแฟนของเขากันแน่ จากนั้นไม่นานลินินตามเทวีเข้ามาในห้องพักแห่งใหม่ที่ดูดีกว่าห้องเดิม ขอบคุณเทวีที่เป็นธุระเรื่องหาห้องนี้ให้ ซึ่งถูกใจเธอมาก เทวีเล่าว่ายังมีคนมาติดต่อเรื่องละครไม่ขาดสาย ยิ่งไปเรียนก็ยิ่งเพิ่มจุดขายให้เธอ ลินินไม่ได้ไปเรียนเพื่อเพิ่มจุดขาย แต่ไปเพิ่มความรู้และอยู่เป็น ไปเพิ่มความรู้อะไรมา พอที่จะทำมาหากินอะไร เพื่อเพิ่มเงินทอง เธอขอคิดดูก่อน บางทีอาจหางานทำ เทวีบ่นอุบ ต้องทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ ถึงจะมีบ้าน มีรถ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ต้องใช้ทางลัดเท่านั้นถึงจะทำได้ ไม่อย่างนั้นคงต้องรอแจ็คพอตให้บุญวาสนามาเกย เธอกลับบอกว่าวาสนารออยู่ทั่วไป ถ้าเราไขว่คว้าก็ไม่น่าไกลเกินเอื้อม เทวีปวดขมับกับความคิดของเธอ รีบเปลี่ยนเรื่องพูด มีชุดไปงานคืนนี้แล้วหรือยัง เธอมีแล้วซื้อตอนเซลล์มาจากอังกฤษ เทวีอยากรู้ว่ามีใครรู้บ้างว่าเธอย้ายมาอยู่ที่นี่น้าเทวีคนเดียวค่ะ ลินินยิ้มเมื่อคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแม็กกับเสี่ยบรรทูลรู้ว่าเธอย้ายบ้าน ทั้งเสี่ยบรรทูลและแม็กต่างโวยวายกันใหญ่ เมื่อไปถึงห้องพักเก่าของลินินแล้วทางพนักงานของที่นั่นแจ้งว่าเธอไม่ได้กลับมาอีกเลยตั้งแต่ไปเมืองนอก เสี่ยถึงกับร้องอ้าว ก็ส่งเงินค่าเช่าห้องเข้าบัญชีให้ทุกเดือน ทางเราได้รับทุกเดือนค่ะ ยังเข้าใจว่าเธอจะกลับมาอยู่ที่นี่อีก คำตอบของพนักงานทำเอาสองหนุ่มเซ็ง ระหว่างที่ลินินในชุดสวยกำลังสำรวจความเรียบร้อยของเสื้อผ้าหน้าผมอยู่ที่กระจกเงา เทวีเข้ามาแจ้งว่าเสี่ยบรรทูลโทรมาถามทำไมบอกว่าจะไม่กลับไปพักที่ห้องเช่าเดิมแล้ว เธอไม่เห็นความจำเป็นต้องบอกใคร ในเมื่อเธอเป็นผู้ปกครองของตนเอง เทวีว่าที่เสี่ยจ่ายค่าห้องตลอดเพื่อให้ได้ใจเธอ ลินินไม่ชอบของที่ได้มาแล้วต้องหาทางตอบแทน แต่ถ้าเป็นของหมั้นหรือสินสอด มันคือสิ่งที่ควรได้ เสี่ยมีเมียแล้ว เขาจะมาให้สินสอดทองหมั้นลินินก็ต้องหย่ากับเมีย แต่ลินินไม่เป็นเมียน้อยใครแน่นอน ลินินว่าแล้วเช็คความสวยของตนเองต่อ โดยไม่รู้ว่างานนี้ทินภัทรได้รับเชิญด้วย ภายในงานเลี้ยงที่จอดอย่างหรูหรา ธัญญาเดินเกี่ยวก้อยกับพ่อเลี้ยงอำนาจในฐานะคู่หมั้น วางมาดราวกับนางพญา โดยมีดารณีกับพัชชาเดินหน้าเชิดคอตั้ง วางท่าไม่ต่างกันอยู่ข้างๆ พ่อเลี้ยงเห็นทินภัทรมาถึงงานรีบเข้าไปทักทาย พร้อมกับแนะให้รู้จักกับธัญญาคู่หมั้นของตนเอง รวมทั้งดารณีและพัชชาเพื่อนๆของเธอ ทักทายกันเสร็จ ทินภัทรเดินแยกออกไปเตร่ๆแถวประตูทางเข้างาน จังหวะนั้นรินินใส่ชุดสวยเปิดประตูเข้ามา เขาถึงกับชะงักไม่คิดว่าจะเจอเธอที่นี่ เธอเองก็ชะงักเช่นกันรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยเจอเขาที่ไหนมาก่อน แต่นึกไม่ออกเพราะไม่เคยเจอเขาในสภาพไม่สวมแมสหรือแว่นดำมาก่อน หญิงสาวเผลอตัวยิ้มให้ แต่ทินภัทรกลับตีหน้าเฉย เดินผ่านเธอไปเหมือนไม่มีตัวตน เธอถึงกับยิ้มค้างเพราะหงุดหงิดที่ความสวยของตนเอง ไม่ทำให้ผู้ชายคนนี้สนใจ เชิดหน้าดึงความมั่นใจในตนเองกลับมาแล้วเดินต่อไป แม็กกับเสี่ยบัณฑูรเห็นรินินมาถึงงาน ปรี่เข้าไปล้อมหน้าล้อมหลังแข่งกันเอาใจ พ่อเลี้ยงอำนาจหันมาเห็นเธอถึงกับตาค้าง ส่วนธัญญาหน้าตึงทันทีที่เห็นอริมางานนี้ด้วย พัชชากับดารณีต้องบอกเพื่อนให้ใจเย็นๆ อย่าไปพูดกับมันอย่าให้ใครรู้ว่าเรารู้จักมัน รอคนเผลอค่อยไปเล่นงานมัน แล้วเตือนให้ระวังพ่อเลี้ยงจะโดนฉก สักพักเสี่ยบัณฑูรกับแม็กพารินินมาแนะนำให้รู้จักกับพ่อเลี้ยงอำนาจ มือของพ่อเลี้ยงที่เกี่ยวก้อยกับธัญญาเมื่อครู่รีบปล่อยทันทีที่เธอมายืนตรงหน้า ยินดีที่ได้รู้จักครับรินิน ผมอยากเจอมาตั้งแต่ตอนที่ไปโชว์ตัวที่เชียงใหม่ปีก่อนแล้ว เสียดายมากติดธุระตลอด วันนี้สบโอกาสเจอตัวสักที ขอบคุณมากที่รับคำเชิญ ถือเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญและยินดีที่ได้รู้จักพ่อเลี้ยงเช่นกันค่ะ พูดจบรินินยิ้มหวานให้ รอยยิ้มของเธอทำเอาพ่อเลี้ยงอำนาจใจแทบละลายธัญญาเห็นสายตาของเขาที่จ้องรินิน รีบชวนไปรับแขกที่ประตูทางเข้า เพื่อกันท่าแต่เขาไม่ยอมไป บอกให้เธอพาเพื่อนๆไปช่วยทำหน้าที่แทนเขาที เขาขอคุยเรื่องงานกับเสี่ยบัณฑูรสักครู่ลินินสะใจมาก แต่ตีหน้าซื่อไม่รู้ไม่ชี้ ธัญญาไม่กล้าขัดใจพ่อเลี้ยง จำใจพาแก๊งสาวแสบออกไป ลินินเห็นสามสาวไปพ้นแล้วจึงบอกพ่อเลี้ยงอำนาจ เชิญคุยธุระกับเสี่ยตามสบาย เธอขอตัวก่อน แม็กซ์สบช่องขอทำหน้าที่ไกด์พาเธอไปแนะนำกับแขกในงาน เสี่ยบัณฑูรบอกเธอว่าไม่ต้องไปไหน อยู่ฟังด้วยได้งานของตนกับพ่อเลี้ยงไม่มีอะไรต้องปิดบัง พ่อเลี้ยงเห็นด้วยสั่งแม็กไปช่วยดูแลแขกด้านโน้นเป็นการไล่ทางอ้อม แล้วหันมาทางลินิน เราไปหามุมเงียบๆคุยกันด้านโน้นดีกว่าครับ เชิญครับลินิน พ่อเลี้ยงอำนาจผายมือให้ลินินเดินนำ ธินภัทรแอบมองอยู่อีกมุมไม่เข้าใจตนเองทำไมต้องหงุดหงิดเมื่อเห็นเธอมีผู้ชายล้อมหน้าล้อมหลัง ธินภัทรนั่งใจลอยอยู่ที่มุมเดิม พอเงยหน้ามองอีกทีเห็นพ่อเลี้ยงอำนาจเดินนำเสี่ยบัณฑูรกับรินินตรงเข้ามาทางตนเอง จัดแจงลุกขึ้นจะไป พ่อเลี้ยงร้องเรียกไว้มีธุระจะคุยเรื่องที่ดินที่โป่งแย้งด้วยแล้วนึกขึ้นได้ อ๋อ เดี๋ยวก่อนคุณบัณฑูรแนะนำให้รินินรู้จักกับคุณทินสิครับเสี่ยบัณฑูรจำใจแนะนำให้ธินภัทรรู้จักกับรินินในฐานะนางแบบโฆษณาเครื่องดื่มสุขภาพที่โด่งดังไปทั่ว เขากลับบอกว่าไม่เคยดูโฆษณาชิ้นนี้ แล้วค้อมศีรษะให้เธอเล็กน้อยไม่ได้สนใจอะไรอีก ขอให้พ่อเลี้ยงคุยธุระต่อ ลินินอึ้งอีกรอบที่ธินภัทรไม่แล เสี่ยบัณฑูรก็รู้สึกอึ้งเช่นเดียวกัน ส่วนพ่อเลี้ยงแจ้งธุระของตนเองว่าสนใจจะซื้อที่ดินของธินภัทรที่โป่งแย้งเขาไม่มีแผนการจะขายที่สำคัญที่ดินยังเป็นชื่อของแม่เขา พ่อเลี้ยงยื่นข้อเสนอใหม่ หากจะเปลี่ยนเป็นเช่าแทนเขาจะสนใจไหม เขาให้คำตอบไม่ได้ต้องปรึกษาแม่ก่อน ในเมื่อหมดธุระส่วนตัวเขาแล้ว คงต้องขอตัว ก้มหัวให้พ่อเลี้ยงกับเสี่ยก่อนลุกออกไป ไม่สนใจลินินแม้แต่น้อย หญิงสาวรู้สึกเสียหน้าที่ถูกชายหนุ่มปั้นปึงใส่ ก็เลยทำเป็นไม่สนใจเขาคืนบ้าง พ่อเลี้ยงสังเกตเห็นจึงเล่าให้ฟังว่าทินภัทรมีคู่หมั้นแล้ว ชื่อปรางทิพย์ เป็นเพื่อนสนิทน้องสาวของเขา และเป็นลูกสาวของคนคุ้นเคยกับครอบครัว เสี่ยบรรทูลถึงบางอ้อที่แท้เขาก็มีคู่หมั้นแล้วนี่เอง ถึงไม่ปรายตามองสาวสวยอย่างลินิน คู่หมั้นคงสวยมากสิครับ เสี่ยอดถามไม่ได้